สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ เราจะมาทำ กล้วยด่างกันนะครับ กล้วยด่าง อันนี้เป็นกระมังนะครับ อันนี้เป็นหน่อกล้วย เป็นหน่อกล้วยไข่ธรรมดาเนี่ยนะครับ ผมก็ไปขุดมา ให้เหลือรากไว้ แล้วใส่กระมังนะครับ กระมังไม่ต้องเจาะรู ผสมด้วยนม เป็นนมจืดนะครับ แล้วก็ ผงชูรส1ซองขนาดกลาง M150 1ขวด ผสมลงไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาดินใส่ เราก็จะรอดูว่า อีกสัก20วันนะครับ ใบมันจะด่างไหม ตอนนี้มันใบเขียวอยู่นะครับ ก็ เห็น น้องคนหนึ่งใน YouTube เขาทำนะครับ ผมก็เลยมาทดลองทำบ้าง ดูซิว่ามันจะด่างได้อย่างเขาไหมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ เดี๋ยวมี อะไรก็จะ อัปเดตให้ดูต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับดินใส่เลยนะครับ เอาดินใส่แบบนี้ เดี๋ยวสัก 20 วัน เรามาอัปเดตกันครับ ว่ามันจะด่างหรือไม่ด่าง วิธีทำนะครับ สรุปอีกครั้ง เราหากระมังมาหาหน่อกล้วยมา เอานมจืดใส่ แล้วก็ ใส่ผงชูรสไป1ซองขนาดกลาง แล้วก็ M150 1ขวด นมนี่ประมาณ 2-3 กล่องใหญ่นะครับ เสร็จแล้วก็เอาดินใส่ลงไปแค่นี้ครับ มาลองดูนะครับว่าที่น้องเขาสอนไว้ เมื่อผมมาทดลองทำแล้ว มันจะได้ผลหรือไม่ มันจะด่างหรือไม่ ลองดูนะครับ